สวัสดี เคยไหมกดลิงก์แปลกๆ แล้วข้อมูลหาย หรือแชร์ข่าวปลอมโดยไม่รู้ตัว Digital Literacy ความรู้ดิจิทัลหรือ Digital Literacy เป็นทักษะที่สำคัญและจำเป็นอย่างยิ่งในยุคดิจิทัล ซึ่งหมายถึงความสามารถในการเข้าใจและใช้เทคโนโลยีดิจิทัลอย่างมีประสิทธิภาพ Digital Literacy แบ่งเป็น 3 ส่วน 1. การใช้เทคโนโลยี การรู้จักใช้เทคโนโลยีเป็นพื้นฐานสำคัญของ Digital Literacy ไม่ใช่แค่เล่น แต่ต้องใช้ให้เป็น เช่น ป้องกันข้อมูลส่วนตัว ไม่เปิดเผยข้อมูลสำคัญ อัปเดตซอฟต์แวร์และแอนตี้ไวรัสเสมอ เพื่อป้องกันมัลแวร์และภัยคุกคามทางไซเบอร์ หลีกเลี่ยงการเสพติดโซเชียลมีเดีย ใช้โซเชียลมีเดียอย่างพอดี 2. การตรวจสอบแหล่งที่มาข้อมูล ตรวจสอบแหล่งที่มาดูว่าใครเป็นเจ้าของหรือเผยแพร่ข้อมูล ตรวจสอบโดเมน เว็บไซต์ข่าวปลอมมักใช้โดเมนที่คล้ายกับสำนักข่าวจริง ระมัดระวังก่อนแชร์ข้อมูล อย่าแชร์ข่าวหรือข้อมูลทันที ควรตรวจสอบก่อนว่าเป็นข้อมูลจริง ให้ความรู้กับคนรอบตัว แนะนำวิธีตรวจสอบข้อมูลให้กับเพื่อนและครอบครัว 3. ตั้งรหัสที่ปลอดภัย และระวังลิงก์แปลกปลอม วิธีตั้งรหัสผ่านให้ปลอดภัยควรมีความยาวอย่างน้อย 12-16 ตัวอักษรใช้ตัวอักษรพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็ก ตัวเลข และสัญลักษณ์ร่วมกัน ตรวจสอบ URL ก่อนคลิก ระวังอีเมลหรือข้อความที่ไม่คุ้นเคย อย่าดาวน์โหลดไฟล์จากลิงก์ที่ไม่น่าเชื่อถือ หากขาด Digital Literacy อาจถูกโกงออนไลน์ หรือสร้างปัญหาสังคมโดยไม่รู้ตัว Digital Literacy เป็นทักษะที่ทุกคนต้องมี มาเรียนรู้ไปด้วยกันเพื่ออนาคตที่ดีกว่า สร้างสรรค์ผลงานโดย นายธีรพงษ์ ไชยเดช และนายปริวัติ รุ่งเรืองผล ขอบคุณที่รับชมวิดีโอของเราจนจบ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ